อ่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กาพี่น้องเอ้ยคลิปนี้นี่ สิมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง ว่าไอ้ เดือนตุลาแล้วนี่ มันต้นข้าวมันจะเป็นยังไง ระหว่างไอ้นาที่ ตัดใบข้าวกับนาที่ไม่ได้ตัดนะพี่น้อง ไอ้ฝั่งนี่เนี่ยเป็นเป็นนาของผมผมตัดใบพี่น้อง ตัดใบข้าว แต่ว่าฝั่งนี้พี่น้อง อันนี้เนี่ยบ่ได้ตัดใบข้าว อืม อันนี้พี่น้องอย่าอย่าว่าข้าวล่มเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มันบ่แม่นข้าวล่มนะนี่ อันนี้มันหญ้าล้มนะพี่น้อง <coughs> นี่หญ้าอันนี้ หญ้าที่ไอ้เมล็ดข้าวเอ้ยดอกมันเป็นแบบนี้เนี่ย นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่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 หญ้าอันนี้นะพี่น้อง นี่เห็นบ่ หญ้าล้วนๆเลยเด้อนี่นี่พี่น้อง หญ้าล้วนๆเลยนี่ อืม ก็คือไอ้ หน้านี่นะพี่น้อง หน้านี่เนี่ยมันเป็นหน้าโน่นพี่น้อง หน้าโน่น อืมแล้วบัดนี้ ไอ้น้ำมันมาช้าพี่น้องน้ำมันมาช้า ไอ้มันมาไอ้ ปลายเดือนปลายเดือนสิงหานะพี่น้อง ที่ผมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งที่ผมตัดไอ้ วันที่ไอ้สามสิบสิงหานะพี่น้อง อืมก็คือ ไอ้เจ้าของนานี่ ก็คือว่าเนาะมันเฮ็ด คนเฮาก็เทคนิคเฮ็ดนาก็บ่คือกันน่ะเนาะ แต่เพิ่นเพิ่นบอกว่าไอ้ ตัดใบข้าวไอ้ ไอ้ปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยาเนี่ยเพิ่นว่ามันล้าแล้วเพิ่นว่า มันล้ามันสายแล้วเพิ่นว่าเออมันล้าแล้วเพิ่นว่ามันมัน มันสิบ่ได้เกี่ยวเด้เพิ่นว่า มันหมดเวลาแล้วเพิ่นว่า อืมอันนี้มันเป็นข้าวมะลิ หนึ่งศูนย์ห้านะพี่น้อง อืมกับผมกะ ก็คือว่าเนาะประสบการณ์ของแต่ละคนมันก็บ่คือกันน่ะพี่น้อง อืมกะเพิ่นกะ ผมก็บ่ได้ว่าเพิ่นหรอกแต่เพิ่นก็เฮ็ดนามาก็หลายปีคือกันพี่น้อง เออเพิ่นก็เฮ็ดนามาก็หลายปีคือกัน แต่ก็ผมก็บ่รู้คือกันว่า ประสบการณ์ของเพิ่นก็ สิสิเจออะไรมาบ้างหรือแนวใดบ้างอะนะ เออก็ผมก็โอ้ผมว่า แต่ผมก็บ่ได้เถียงเพิ่นหรอกว่า ผมก็พอแต่ยิ้มๆอะเนาะ ที่เพิ่นบอกว่าไอ้ โอ้ตัด ไอ้ข้าวนี่มันต้องตัดไอ้ช่วงไอ้ ต้นเดือนสิงหาเพิ่นว่าปลายเดือนกรกฎาต้นเดือนสิงหานี่มันจะดีเพิ่นว่ามันสิเหมาะเพิ่นว่า เออแต่ถ้าตัดไอ้ช่วงไอ้ปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยาไปแล้วนี่มันมันบ่ได้เกี่ยวดอกเพิ่นว่า มันบ่ได้เกี่ยวเพิ่นว่า อืม ก็ผมก็ บ่บ่ได้ว่าหยังพี่น้องผมก็ยิ้มยิ้ม <laughs> เออก็คือว่าเนาะไอ้เทคนิคประสบการณ์ของผู้ใดก็บ่คือกันของไผของมันเนาะ อืม ก็ผมก็ตัดเลยแล้ว อืมตัดแล้วก็เร่งใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ยเลยแล้ว อืม ก็บัดนี้ก็วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่วันที่เก้าวันที่เก้าตุลานะพี่น้อง ต้นข้าวอันนี้ฝั่งของผมกับเบิ่งฝั่งของเขาทางนี้ อืมไอ้ที่มันโค้งๆนะไม่ใช่ใบข้าวนะพี่น้อง ไม่ใช่ใบข้าวนะ มันคือหญ้าเลยพี่น้อง อืม แต่เบิ่งฝั่งนี่พี่น้อง นาผมนี่ สิเบิ่งต้นข้าวเด้อ อันนี้ริมๆมันก็อาจจะใหญ่หน่อย นี่เห็นบ่ มันก็อาจจะใหญ่ๆหน่อย แต่ถ้าไปกลางๆมันก็ อาจจะเล็กลงกว่านี้หน่อยนะพี่น้อง แต่โดยรวมก็ ก็โอเคนะพี่น้องบ่มีหญ้า บ่มีหญ้าปน ถึงมีก็มีน้อยนะพี่น้อง อืมก็คือว่าไอ้ฝั่งนี้มันเป็นหน้าโน่นพี่น้อง หน้าโน่นหน้า หน้าโคกนะพี่น้อง อืม กะตอนนี้ก็ วันที่เก้ากันยาแม่นบ่ ข้าวของเขากะ บ่ทันได้ออกฮวงคือกันพี่น้อง อืมยังไม่ทันออกรวงเหมือนกัน อืมกะ เบิ่งลำต้น เบิ่งลำต้นก็ได้ อืมกับฝั่งนี้ ไอ้ที่ผมตัด ไอ้ที่ผมตัดนะ เห็นบ่ อืมลำต้นก็พอๆกันนะพี่น้องเออแต่ดีที่ว่าถ้าเราตัดใบข้าวนี่ หญ้ามันสิบ่มีพี่น้อง อืม อันนี้หม่องมันดีนะพี่น้อง เดี๋ยวสิผมสิเทียบให้เบิ่งฝั่งที่ ไอ้ หม่องหญ้ามันหก เออมันมันเป็นแปลงเดียวกันนั่นแหละ ไอ้ไอ้ฝั่งนี้มันก็ยาวมา ยาวมาฝั่งนี้ นี่เบิ่งเด้อ พี่น้องเบิ่งนี่ ไอ้ที่ปนๆแดงๆมันบ่แม่นข้าวเด้พี่น้อง เออ มันคือหญ้าเด้ให้เบิ่ง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่มันคือหญ้าอันนี้นะพี่น้อง นี่ มันคือหญ้าอันนี้ นี่เห็นบ่ อืม ก็นี่แหละพี่น้องเฮ็ดนานี่ ก็คือ ก็คือแบบแนวใดล่ะคือเทคนิคของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคือแบบบางคนก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องไปตัดดอกมันปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยาแล้ว ใส่ปุ๋ยอัดไปเลยอืมใส่ปุ๋ยอัดไปเลยเดี๋ยวข้าวมันก็ขึ้น มันบ่ขึ้นเด้พี่น้อง มันบ่ขึ้นได้เพราะว่าอิหยังเพราะว่าช่วงหว่านที่แรกน่ะหญ้ากับข้าวนี่มันเสมอกันนะพี่น้อง หญ้านี่ มันมันสู้ข้าวได้สบายเลยนะพี่น้อง อืมแต่ข้าวนี่ สิสู้หญ้าบ่ได้เด้ อืมเพราะว่าคืออย่างสมมุติต้นเล็กเหมือนกันน่ะต้นเล็กหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันนี่ ข้าวนี่จะแพ้หญ้าพี่น้อง อืมข้าวนี่สิแพ้หญ้า ถึงเจ้าสิหว่านปุ๋ยอัดใส่ก็บ่ได้เด้พี่น้องนี่ อืมหญ้าอันนี้นะขึ้นเต็มเลยนะเห็นบ่ เอาเบิ่งฝั่งนี้นาของผม เห็นบ่นี่ เห็นบ่มันก็มีหญ้าบ้างแต่มันก็ไม่เยอะพี่น้องเพราะว่าเฮาตัดไง อืม เห็นบ่ นี่ เพราะฉะนั้นพี่น้องเพราะฉะนั้นน่ะ เฮ็ดนานี่ อย่าไปบอกเหมือนที่ผมบอกอะอย่าไปอย่าไปล็อกสเปคพี่น้องอย่าไปล็อกสเปคมันอย่าไปล็อกว่าเฮ้ยข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ เราจะต้องเอ่อใส่ไอ้ปุ๋ยรับรวงช่วงต้นเดือนกันยานี่กลางเดือนกันยาต้นเดือนกลางเดือนนี่ต้องใส่แล้วนี่ มันบ่แม่นเด้พี่น้อง คือเฮาเราเนี่ยต้องยืดหยุ่นตามสภาพดินฟ้าอากาศพี่น้องเออคือจังน้ำมันมาช้าเนี่ยคือจังตั้งแต่หว่านเหมือนเราทำนาตั้งแต่หว่านพฤษภาอย่างเงี้ยพฤษภามิถุนากรกฎาจนสิงหาน่ะพี่น้องน้ำน้ำพึ่งมาน่ะ อืมแล้วแล้วเจ้าบอกแล้วแล้วสิมาบอกว่าโอ๊ยบ่ต้องมาตัดดอกมันล้าแล้วมันสายแล้ว <laughs> มันบ่ล้ามันบ่สายดอกพี่น้อง เออคือถ้าเราตัดใบข้าวนี่ ข้าวมันก็จะยืดอายุออกไปอีกพี่น้อง ข้าวมันก็จะยืดอายุออกไปอีก เออก็ไปนานประมาณอาทิตย์นึงนี่แหละพี่น้อง แต่ก็อยู่ที่เราจะบำรุงได้มากน้อยสักแค่ไหนถ้าเราบำรุงได้นะพี่น้อง ถ้าเฮาบำรุงได้เนี่ยต้นเขามันก็ใหญ่เร็ว เออต้นเขามันใหญ่เร็วพอต้นเขามันใหญ่เร็ว มันก็ออกรวงพร้อมๆกันคือเก่าพี่น้องเหมือนจังอันนี้น่ะ เห็นบ่ อันนี้อันนี้ไม่ได้ตัดอืมอันนี้คือใส่ปุ๋ยอัดเลย อืมกับอันนี้นี่ อันนี้ตัดใบข้าวเนี่ยมันแตกต่างกันนะพี่น้อง อืมเพราะฉะนั้นก็นี่แหละพี่น้องผมถึงบอกว่า เฮ็ดนาเนี่ย พยายามปรับตามสภาพดินฟ้าอากาศอืมอย่าไปล็อกสเปคมัน เออบ่แม่นไม่ใช่ฟังเขามา ฟังเขามาอย่างเดียวว่าโอ้ย มันบ่ทันดอก ตัดอันนี้มันบ่ทันดอก อืม ก็คือพี่น้อง ประสบการณ์ของแต่ละคนมันก็บ่คือกันพี่น้อง เออประสบการณ์ของแต่ละคนมันก็คือบ่คือกันการหาความรู้เทคนิคและวิธีการวิธีการแก้ปัญหามันก็บ่คือกันพี่น้องเพราะฉะนั้นน่ะสำหรับใครที่เป็นชาวนามือใหม่หรือว่าชาวนามือเก่าที่คิดว่าอยากจะแก้ปัญหานะพี่น้อง พยายามหาความรู้หลายๆอย่างหลายๆที่แล้วก็พยายามศึกษาพันธุ์ข้าวที่เราปลูกนะพี่น้อง ว่ามันปลูกได้ช่วงไหนเก็บเกี่ยวช่วงไหนได้บ้าง เออมันมันมันเลทได้ไหมหรือว่ามัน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 ต้องเป๊ะ เออเพราะว่าอันนี้มันเป็นข้าวไวแสงพี่น้องอันนี้มันเป็นข้าวไวแสงเนี่ย มันมันบ่แม่นข้าวไอ้ข้าวไม่ไวแสงมันไม่ใช่ข้าวกำหนดวันแบบนั้น เออแต่ถ้าข้าวกำหนดวันเนี่ย คุณจะต้องเป๊ะนะแบบนั้นนะถ้าข้าวกำหนดวันน่ะ เออเพราะว่าถ้าถึงเวลามันมันออกเลยเด้แบบนั้นน่ะข้าว สามเดือนแม่นบ่ร้อยสิบวันร้อยยี่สิบวันร้อยสามสิบวันแบบนั้นมันออกเลยเด้ แต่ข้าวนาปีของเราน่ะพี่น้อง คือมันสามารถยืดหยุ่นได้อยู่ อืม แต่อยู่ที่ว่าจะยืดหยุ่นได้มากน้อยสักแค่ไหน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่น้ำและสภาพดินฟ้าอากาศพี่น้อง เออเฮ็ดนาอย่าไปล็อกสเปคเด้อพี่น้องเด้อ อืมกะคลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายมาถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง เอออ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง เออมาให้ดูผลงานระหว่างไอ้ ตัดใบข้าวกับไม่ได้ตัดใบข้าว เอออันนี้ตัดใบข้าว ส่วนอันนี้เนี่ยไม่ได้ตัด เออ ก็ก็คือฮู้อยู่เนาะความแตกต่างเออโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้ เอ้ยมันยาวแล้วเดี๋ยวสิเบื่อกัน โอเคครับผม